นี่วันอาทิตย์ตกปลาซะหน่อยเผื่อได้ปลาตัวใหญ่โอ้ยน้ำลดพอดีเจ้าพวกคุณเอ้ยวันนี้ขอให้มันม่านเลยมันม่านมันม่าน <laughs> พ่อเดี๋ยวผมไปดูข้างล่างก่อนนะพ่อ เฮ้ยหยุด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 มาเดี๋ยวตกน้ำตกท้าไป ระวังระวังเว้ยไอ้ป้องแกอยู่เงียบๆนะเว้ยกำลังตกปลาอยู่อยู่เงียบๆจะทำไก่ตื่นนะเฮ้ย ครับพ่อผมจะอยู่นิ่งๆเงียบๆครับ จะทำให้พ่อเดือดร้อนกับผมไอ้นั่นดูนิ่งๆของแกเลยเอามือไปพายน้ำทำไมนะเฮ้ยปลาตื่นหมดนะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้องไอ้ป้องแกอยู่เงียบๆไงเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยมาผมดูใน TikTok มา สูตรเรียกปลาเพราะไอ้ป้องมองปลากินเบ็ดแล้วปลากินเบ็ดแล้วโอ้โหตัวใหญ่เว้ยเฮ้ยไอ้ช่อนเนี่ยวะเฮ้ย ปลากลับไปให้แม่ทำนี่ก็เว้ยเฮ้ยต้มยำปลาช่อนในเว้ยเพราะโอ้ยที่คิดไว้ในใจคือต้มยำปลาช่อนหม้อใหญ่อร่อยแน่นอนเพราะวันนี้เราได้กินต้มยำปลาช่อนอร่อยอร่อยแน่พอเนาะโอ้ยแม่แม่ปลาช่อนตัวใหญ่แม่แม่ปลาช่อนตัวใหญ่มาดูดิมาดูดิปลาช่อนตัวใหญ่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปนานฮะจะไปซื้อกับข้าวอย่าไปป่านี้กับผมกับข้าวหมดแล้วฮึนี่ไงแม่ปลาช่อนตัวใหญ่ที่ตกมาได้เนี่ยแม่เอาทำกับข้าวสิเฮ้ยอร่อยนะผมไม่ทำมาแล้วเอาไปปล่อยเดี๋ยวนี้เอาไปเอาไปปล่อยไปเลยไปเลยไป นี่พอไม่เกี่ยวเว้ยตัวใครตัวมันเว้ย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe กันด้วยขอบคุณครับ